อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ วันนี้วัวน้อยก็ออกมากินหญ้าแต่เช้าค่ะ ดูฝูงไก่สิคะ ก็ออกคุ้ยเขี่ยหากินด้วยกันค่ะ ค่ะ บรรยากาศสดชื่นมากค่ะ ที่ริมหนองน้ำนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศดีดีค่ะ ยามเช้า ค่ะ ก็จะมีเสียงไก่ขันด้วยนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ พาเพื่อนๆดูรอบๆนะคะ ว้าว บรรยากาศสวยงามมากค่ะ ค่ะฝนก็ตกไปปลอยๆนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกค่ะ แต่ตกไม่แรงนะคะ นี่ค่ะ ตกค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ก็ออกมากินด้วยสองตัวค่ะ ไม่ใช่วัวน้อยแล้วนะ วัวหนุ่มค่ะ เขาเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะดูไก่ไปด้วยค่ะ ขอหากินไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ริมหนองน้ำนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ พาเพื่อนชมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อน นี่ค่ะ สวยๆงามๆนะคะ บรรยากาศ ดีมากเลยค่ะ ธรรมชาติมากนะคะ ยามเช้าหนองน้ำก็จะมีสภาพแบบนี้ละค่ะ สวยๆค่ะเพื่อนๆดูสิคะ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ พาเพื่อนชมนะคะ ค่ะ ก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ แดดก็ลำไรแล้วค่ะ แดดกำลังจะออกมาแล้วนะคะ ค่ะสวยๆค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะพาเดินเลาะ ตามหนองน้ำนะคะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศค่ะ ดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ พระอาทิตย์ที่สวยงามขึ้นแล้วนะคะ ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะเจ็ดโมงแล้วล่ะค่ะ ก็จะมี แดดลำไรแล้วล่ะค่ะ ฝนก็ตกพรำๆนะคะ ตกไม่ค่อยแรงหรอกค่ะ บรรยากาศสวยๆนะคะเพื่อนๆ เดินรอบๆค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ พระอาทิตย์ก็สวยงามนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆค่ะเพื่อนๆ ดูหนองน้ำไปด้วยนะคะ สวยๆค่ะ วันนี้เงียบมากค่ะ